ไมโล ไมโล น้องไมโลนะคะ เป็นน้องแพะตัวผู้ค่ะ เกิดมาก็ประมาณเข้า5 เดือนแล้วนะ เป็นแพะที่ แสนรู้มากๆ เห็นพี่นาไม่ได้เลยนะ เขาจะร้องเรียกนะ พอเดินเข้ามาเขาก็จะแบบว่า เดินมาหาเลย พอเห็นพี่นาปุ๊บก็จะเดินมาหาเลย ไม่ว่าจะนอนหรือทำอะไรจะเดินมาหา แล้วก็จะมาคอเคลียร์แบบเนี้ย น่ารักค่ะ น่ารักนะ เลี้ยงมานะตัวนี้เชื่องที่สุดเลยนะคะ ชื่อน้องไมโลเนาะ เสียดายนะเขาเป็นแพะตัวผู้เนาะ ถ้าเป็นตัวเมียก็จะแบบว่า เวลาที่เขาโตเต็มวัยอ่ะเขาก็จะไม่เป็นสัตว์รุนแรงนะ แต่แพะตัวผู้เนี่ย เวลาถึงวัยที่เขาจะต้องมีแฟนนะ แล้วเราไม่หาแฟนให้เขาอ่ะเขาค่อนข้างจะอารมณ์ฉุนเฉียวเนาะแต่ลองดูเนาะว่า ไมโลนี่จะเป็นยังไง เพราะว่าเปรียบเทียบกับชานม ชานมก็เป็นตัวผู้นะ เป็นน้องแพะอีกตัวหนึ่งนะ เป็นลูกของอีกแม่หนึ่งเนี่ย ตัวนั้นนะอายุน้อยกว่าเจ้าไมโลอีก แต่ว่า อารมณ์จะฉุนเฉียวกว่า แต่เหมือนแบบเอาแต่ใจดื้อ แต่ไมโลเนี่ยจนป่านนี้นะเขาโตเป็นหนุ่มแล้วนะคะ เนี่ยเขายังไม่อะไรเลยนะ ยังไม่แบบว่า แสดงอาการฉุนเฉียวเลย น่ารักน่ารักมากเลยเนี่ย ตัวเนี้ยน่ารักจริงๆบอกเลยว่า ไม่สวยนะ เป็นแพะสีดำใครๆบางทีอาจจะไม่ชอบเนาะเป็นสีดำสีดำคาดขาวนะคะ เหมือนแม่เขา เหมือนแม่กาแฟดูแม่กาแฟดิ แม่กาแฟเขาเป็นแพะนมเนาะ อือฮึ น่ารักมากเลยพี่นารักรักรักไมโลที่สุดเลยนะคะ รักเนี่ย อยากจะออกมาเดินเล่นด้วยเนาะแต่ว่ากลัวตัวอื่นๆก็จะร้องกันวุ่นวาย เนี่ยรักมากๆเลย รักไมโลมากเลยยายอะ่ะ คอติดหรือเปล่าลูกไป เดี๋ยวยายไปเลี้ยงนกกระทาก่อนนะลูกนะไปไปไปไมโลไปกินข้าวไปกินอาหารนะลูกนะเนี่ยเห็นไม่ได้ค่ะ เห็นพี่นาแล้วก็ อื้ออื้ออื้อแค่นั้นนะแล้วเขาแบบว่ามาซี่มาไมโลมาหายายมาเขาก็จะเดินมาหาเลยแล้วก็แบบเนี้ยเนี่ย เขาก็จะขึ้น เหยียบรั้วแล้วก็ขึ้นหาแบบเนี้ยเนี่ยน่ารัก คอติดหรือเปล่าลูก คอติดหรือเปล่าไปเดี๋ยวยายไปเลี้ยงนกก่อนนะลูกนะ น่ารัก นี่เนี่ยตัวนี้จะดื้อนะเนี่ยโอนตินเนี่ยดื้อมากแต่เป็นตัวเมียนะเนี่ย ตัวเนี้ยดื้อ ดื้อไม่ยอมให้จับเดี๋ยวดูพี่นาจับนะ นั่นน่ะเห็นไหมน่ะเขาไม่ให้จับเขาแบบสะบัด นี่ไม่เหมือนตัวนี้เนี่ย ตัวนี้น่ารักเนี่ย ลูกรักยายเลยนะเนี่ย คันเหรอลูก เนี่ยไม่ยอมให้จับเนี่ย มันไส้เลยเนี่ย ไม่ยอมให้จับเนี่ย อย่านะ อย่าแกล้งพี่ไมโลนะยายเล่นเลยนะ